สติตั้งมั่นนะครับ สติตั้งมั่น เมื่อเราหมดสมาธิ นะครับ ที่ตั้งมั่น หมดจิตที่ตั้งมั่นก็เหลือแต่สติที่ตั้งมั่น ในวาระสุดท้ายของชีวิต เพราะว่าเราปล่อยวาง จิตไปแล้วนะครับ ปล่อยวางจิตไปแล้วก็เหลือแต่สติที่ตั้งมั่น เห็นกายก็เป็นเพียงสักว่ากาย เห็นเวทนาก็เป็นเพียงสักว่าเวทนา เห็นจิตก็เป็นเพียงสักว่าจิต เห็นธรรมก็เป็นเพียงสักว่าธรรม หรือว่าการมีสติตั้งมั่นนั้น เวลาเกิดการรับรู้ก็สักว่ารู้ เกิดการเห็นก็สักว่าเห็น เกิดการได้ยินก็สักว่าได้ยิน เกิดการสัมผัสก็สักว่าทราบ เพราะว่า สติตั้งมั่นนะครับ สติตั้งมั่น เพราะว่าได้ปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมทั้งหลายหมดแล้ว ไม่ไปยินดียินร้าย ไม่ไปพอใจพอใจถูกใจไม่ถูกใจ ก็เรียกว่าไม่ใช้ใจเป็นตัววัด ก็เลยมีแต่สติที่ตั้งมั่น ไม่มีคำว่าใจอยู่ใน สภาพสภาวะสถานะใดๆ คำว่าถูกใจก็มีคำว่าใจอยู่ ผิดใจดีใจเสียใจภูมิใจ พอใจไม่พอใจก็คือมีตัวใจ แต่เมื่อเรา ปล่อยวางใจไปแล้วนะครับ ก็มีแต่สติที่ตั้งมั่น ที่จะให้การดำเนินชีวิต การดำรงอยู่นั้นเป็นไปด้วยความไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้ง ไม่สะเทือน แล้วก็ไม่เป็นทุกข์ นะครับ ไม่มีบาปอกุศล ต่างๆมาครอบงำ เพราะว่ามีสติที่ตั้งมั่น ตลอดเวลา นะครับ ตลอดชีวิต สติตั้งมั่นนะครับ ไม่ว่า สังขารใดๆจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสภาวะธรรมใดๆจะเกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องของโลก เรื่องของธรรม ก็มีสติตั้งมั่น ไม่เป็นทุกข์ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เป็นกังวลกับสิ่งที่ เกิดขึ้น นะครับ ไม่ห่วงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่อะไรอะไรกับสิ่งใดๆ นะครับ เพราะว่ามีสติที่ตั้งมั่น ผู้ที่มีสติตั้งมั่นนั้น บาปอกุศลเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ หรือว่าความทุกข์มาครอบงำไม่ได้ เพราะมีสติตั้งมั่น ไม่ส่งจิตนะครับ ไม่ไปเกี่ยวข้องกับจิตกับใจกับวิญญาณ ที่ไปรู้ไปรู้สึก หรือว่าไปจำไปคิดไปปรุงแต่ง หรือว่าถึงไม่ปรุงแต่งถ้ามีอยู่เป็นอยู่ ก็มีทุกข์อยู่เป็นทุกข์อยู่ นับได้ทุกข์อยู่ ฉะนั้นการมีสติที่ตั้งมั่น นะครับ ทำให้เรานั้น ไม่ต้องกลัวใจ ไม่ต้องกลัววิญญาณ ไม่ต้องกลัว จิตความคิดของตัวเองและผู้อื่น คำพูดการกระทำ การแสดงออกถึงแสงสีเสียง นิมิตเครื่องหมายอักขระพยัญชนะ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทาง ตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าอารมณ์นะอารมณ์เกิดความรู้สึก เกิดอายตนะภายในภายนอก เกิดวิญญาณภาษาวิตกวิจัยวิจารณ์ต่างๆเมื่อมีสติตั้งมั่นมันไม่มีคำว่าเอะอะลังเลสงสัย ไม่มีคำว่านั่นนี่อะไรอะไร นะครับเพราะว่าสติตั้งมั่นนั้นไม่ปรุงแต่ง หาเหตุหาผลหาตนหาบุคคลหาชุมชนตามที่หาเวลา สติตั้งมั่นไม่หาหลักฐานนะครับไม่ทำตัวทำใจแบบไหนไม่เอาตัวตนเอาใจไปไว้ที่ไหนอย่างไร สติตั้งมั่นในการดำเนินชีวิตนะครับชีวิตที่เราอยู่มันก็ผ่านวันผ่านคืนไปอย่างมีสติที่ตั้งมั่น ตลอดเวลา ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำการดูฟังดมกลิ่นและสัมผัส มีสติตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าสติที่ตั้งมั่นนั้นเปรียบเหมือนการสำรวมการวางเฉย การไม่ วุ่นวายนะครับการไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ กับจิตกับใจกับวิญญาณ กับความรู้สึกอารมณ์ของสรรพสัตว์ เพราะว่าสติตั้งมั่นนั้นมันไม่ส่งจิตครับไม่ไปเพลิน พอใจอยากใคร่กับจิตกับใจกับวิญญาณกับอารมณ์ต่างๆในปัจจุบันเฉพาะหน้าในอดีต ในอนาคต ฉะนั้นให้มีสติตั้งมั่น นะครับการมีสติตั้งมั่นจึงมีทุกอย่าง ครับมีประโยชน์ มีความสุข มีทรัพย์ มีนิพพาน เพราะว่าถ้าขาดสติตั้งมั่นแล้วเราทำการทำงานจะเรียนจะทำงานจะใช้ชีวิต ก็จะมีความประมาท ความคึกคะนองความกลัวความกังวลความห่วง นะครับ ฉะนั้น ให้เรามีสติตั้งมั่น จะได้ไม่มีกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เป็นต้นสังโยชน์จะมาร้อยลัดเสียบแทงเผาลนหรือว่า คึกคะนองพลั้งพลาดประมาทขาดสติ ในความมีไม่มีเป็นไม่เป็นความดีไม่ดีเด่นไม่เด่นดังไม่ดัง เพราะว่าถ้าเราอวดดีอวดมีอวดเป็นนะครับก็จะ อวดทุกข์ นะครับทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราและผู้อื่น ดังนั้นการที่เราสังวรสำรวม ว่าง นะครับว่างจะมีไม่มีจะเป็นไม่เป็น จะมีประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานจะมีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารก็ให้ว่างไว้ อย่าได้อวดความมีความเป็น หรือว่า อวดความไม่มีไม่เป็นให้ว่างไว้นะก็คือมีสติที่ตั้งมั่น จะได้ไม่คึกคะนองจะได้ไม่ประมาท นะครับจะได้ไม่อวดเด่นอวดดังอวดมีอวดเป็น หรืออวดไม่เด่นไม่ดังไม่มีไม่เป็น ให้ว่างไว้นะครับก็คือการมีสติตั้งมั่นไว้ เพราะว่าความประมาทความคึกคะนองความรู้เท่าไม่ถึงการความคิดไม่ถึง ความไม่รู้อดีตอนาคตปัจจุบัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เพราะเราไม่มีสติที่ตั้งมั่น ก็เลย ฟูฟูแฟบแฟบนะครับ ดีใจเสียใจพอใจพอใจ ยินดียินร้าย ก็คิดผิดตัดสินใจผิดเข้าใจผิดพอสุดท้ายก็พลั้งพลาดประมาท เพราะว่าขาดสติที่ตั้งมั่น ฉะนั้นการมีสติตั้งมั่นเนี่ยมันทำให้เราไม่ประมาท ในที่ทั้งปวง นะครับในกิจกรรมกิจการกิจวัตรทั้งปวง ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ การมีสติตั้งมั่นนะครับช่วยให้เรานั้น แคล้วคลาดจากการผิดศีลผิดธรรม หรือว่าผิดกฎหมายระเบียบกติกามารยาทสังคม หรือกระทั่งแม้ผิดใจของคน แบบความอิจฉาริษยา ความหึงหวงความแข่งดี ความทนอยู่ไม่ได้เมื่อผู้อื่นได้ดีมีทรัพย์มีความรู้มีงานมีเงินมีความสุขสะดวกสบาย ฉะนั้นการที่เรามีสติตั้งมั่นนะครับเป็นการป้องกันแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ให้เรานั้นไม่ต้องทุกข์ ไปซะก่อน นะครับหรือไม่ทรมานไม่เครียดไม่กังวลไม่วิตกเมื่อเหตุการณ์ปรากฏการณ์ยังไม่เกิดขึ้น หรือถึงแม้มันเกิดขึ้นแล้วนะผ่านไปแล้ว เราก็ต้องมีสติที่ตั้งมั่นทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เพราะว่าผู้มีสติตั้งมั่นนั้นย่อมไม่ยุ่งยากลำบาก นะครับไม่นำความยุ่งยากลำบากมาให้ตัวเองกับผู้อื่น ไม่เจ็บกายเจ็บใจ ก็ไม่ทุกข์กายทุกข์ใจไม่ลำบากกายใจ ฉะนั้นมีสติตั้งมั่นไม่ว่าทำงานอะไรอะไรอยู่กลางวันกลางคืนจะไปไหนมาไหนทำอะไร จะคิดพูดทำสิ่งใด ก็ให้มีสติตั้งมั่น นะครับจะได้ไม่ต้องมีใจมีอารมณ์มีความรู้สึกไม่เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกหรือว่า จิตไม่สั่น นะครับอารมณ์ไม่ปั่นป่วน ความรู้สึก ไม่สับสน นะครับไม่งง ฉะนั้นมีสติตั้งมั่นไว้ก่อนเพราะการดำเนินชีวิตนั้นผู้ที่ มีสติที่ไม่ตั้งมั่นนี้ มันจะเป็นโรคเขาเรียกว่าสติฟั่นเฟือน นะครับสติมันขาดมันเกินสติมันแตก สติมันไม่พอ นะครับหรือว่า สติมัน ไม่เต็ม นะครับ ฉะนั้นการมีสติที่ตั้งมั่นเนี่ย มันจะทำให้บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเต็มรอบ นะครับสติไม่ฟั่นเฟือน สติที่พอดีสติที่สะอาดบริสุทธิ์สงบสติที่อุเบกขา สติที่สำรวม นะครับสติที่หลุดพ้นสติที่ว่าง สติที่เป็นวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพาน ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายมีสติตั้งมั่น อยู่ เรื่อยๆสม่ำเสมอ ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก การที่เราฝึกอานาปานสติ เพื่อที่จะให้มีสติตั้งมั่น จะได้เห็นกายที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นสักว่ากายในกายเวทนาในเวทนาก็สักว่าเวทนา จิตในจิตก็สักว่าจิตธรรมในธรรมก็สักว่าธรรม เพราะสภาวะสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นตัวตนของเราเป็นเพียงสักว่ากายเวทนาจิตธรรม หรือว่าเป็นเพียงสักว่าธาตุสักว่าขันธ์สักว่าอายตนะ สักว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การมีสติตั้งมั่นทำให้ไม่หลอกลวงตัวเองและผู้อื่นไม่ถูกหลอกไม่ถูกลวงไม่ถูก หลอกหลอนด้วยสภาพธรรมสภาวะธรรมของความเป็นโลกความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นสมมติ นะครับ ฉะนั้นให้มีสติตั้งมั่นอยู่เรื่อยๆ นะครับอยู่สม่ำเสมออยู่เป็นนิสัยเป็นปกติ นะครับมีสติตั้งมั่น ไม่ว่าสัมผัสอะไร ไม่ว่าพบเจออะไรไม่ว่าเป็นไปอย่างไรกับชีวิต ยิ่งทุกวันนี้สังขารมันเสื่อมไว นะครับธรรมทั้งหลายมันเจริญและเสื่อมไว โลกกำลังหมุนไปตามเหตุตามปัจจัย มีสรรพสัตว์เกิดขึ้นมา มีกิเลสกรรมวิบาก ต่อกัน นะครับอย่างมากมาย ฉะนั้นการที่เรา มีสติตั้งมั่น ทำให้เราไม่หวั่นไหวไปกับโลกกับธรรม หรือว่าธรรมที่มันเปลี่ยนแปลง นะครับหรือชีวิตที่มันไม่แน่นอน หรือว่าเอาแน่นอนกับชีวิตกับโลกกับธรรมทั้งหลายไม่ได้ ก็ต้องมีสติตั้งมั่นไว้ก่อน เพราะว่าถึงที่สุดของทุกชีวิตไม่มีอะไรให้ต้องกังวลให้ต้องห่วง ขอเพียงให้มีสติตั้งมั่นดีๆ นะครับสติตั้งมั่นไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยเพื่อความแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อมีสติตั้งมั่นแล้ว มันยอมรับ การเปลี่ยนแปลงยอมรับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้ แล้วก็ปล่อยวางได้ไม่กังวลไม่ยึดถือไม่ห่วงไม่อะไรอะไรกับอะไร ไม่ห่วงไม่กังวล ไม่กลัวไม่ทุกข์ นะครับไม่ทรมานกับ สภาพธรรมสภาพสังขารที่เป็นไป สภาพโลกที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ฉะนั้นให้มีสติตั้งมั่นดีๆเมื่อมีสติตั้งมั่นแล้วมันก็จะ ผ่านพ้นความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ของสรรพสัตว์ที่มีกรรมกิเลสวิบากร่วมกันมา ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ก็จะไม่ต้องเป็น เจ้ากรรมนายเวรเป็นมารเป็นทุกข์ซึ่งกันและกัน นะครับ ฉะนั้น ให้เราท่านทั้งหลาย นะครับมีสติตั้งมั่นไว้ก่อน ดีๆนะครับสติตั้งมั่น เมื่อมีสติตั้งมั่นแล้วก็ตื่นโพล่งโล่ง นะครับโล่งจ้าดีนะครับไม่มึนเมาไม่มัวหมองไม่ซึมเศร้า นะครับไม่กระวนกระวายไม่กระสับกระส่าย นะครับ สติตั้งมั่นดีๆนะครับ จะผ่านทุกอารมณ์ผ่านทุกความรู้สึก ผ่านทุกคำคิดคำพูดคำกระทำผ่านทุกกรรมทุกวาระ ทุกกิเลสทุกวิบาก ผ่านความทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงได้อย่างสบายๆสติตั้งมั่นไว้นะครับ ให้เราทุกท่านมีสติตั้งมั่นไว้ นะครับ สติตั้งมั่นดีๆ สติตั้งมั่น สติตั้งมั่น สติตั้งมั่นด้วยกัน กำหนดลมหายใจรู้ลมหายใจ ยืนเดินนั่งนอนจะมีสติตั้งมั่นสม่ำเสมอ นะครับอย่าได้ขาด นะครับ แล้วก็จะกิเลสกรรมวิบากจิตใจ วิญญาณจะได้ไม่กำเริบนะครับ สติตั้งมั่นดีๆนะครับ